เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับของของซีรีส์ Kamen Rider Geats อีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมชอบ Geats มากนึกอะไรไม่ออกก็เอา Geats มารีวิวดีกว่า <laughs> นะครับแล้วของที่เราจะมารีวิวกันไม่ใช่เรา ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว DX BEAT RAISE BUCKLE ที่เป็น Theme Song Version นะครับผม ก็จะเป็น Beat เวอร์ชันของเพลงเปิดนะครับ ที่มาพร้อมกับแผ่น CD เพลงนะครับ Trust Last นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปของในกล่องก็ต้องให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะเป็นของแถมนะครับสำหรับคนที่สั่งผ่านเว็บที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะได้มาเป็นเหมือนกับแผ่นภาพนะครับ เป็นหน้าปกของ CD นะจะเป็นภาพกิยืนเท่ๆพร้อมกับคำว่า Trust Last ตรงนี้นะครับ พร้อมกับชื่อของนักร้องนะครับแล้วก็บอกปีที่ผลิตอะไรอย่างนี้เนาะข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นภาพโบนัสแถมเฉยๆสำหรับคนที่ pre-order ตัวแผ่นแล้วก็ตัวของเล่นชิ้นนั้นนะครับ มาที่ตัวของหลักนะครับก็จะเป็นตัวRAISE BUCKLE แล้วก็เป็นแผ่น CD นะครับที่จริงข้างหน้าจะเป็นอันนี้เนาะเพราะว่าเขาเน้นไปที่แผ่น CD มากกว่านะแล้วก็เอาอันนี้มาส่งเสริมการขายนะครับ <laughs> ก็จะเป็นเพลงนะครับ เพลงเปิด Trust Last นะจะเป็นโลโก้เป็นหน้ากีเหมือนกับภาพที่เขาแถมมาเลยนะครับ ในแต่ละเวอร์ชันนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะปกใครสั่งเซตที่แถมของเล่นเนี่ยก็จะได้หน้าปกแบบนี้นะครับ ถ้าสั่งแบบ CD ปกติก็จะได้อีกแบบหนึ่ง CD กับ MV DVD ก็จะได้อีกปกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหารูปมาให้ถ้าผมหาเจอเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับ มีการแปะบาร์โค้ดไว้ด้วยนะจากต้นทางนะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น list ของเพลงต่างๆที่ให้มาในแผ่นนี้นะครับ ก็จะมี 1 Trust Last 2 Change My Future 3 Trust Last แบบ TV Size ก็คือใน OP เพลงเปิดเนาะแล้วก็ 4 จะเป็น Trust Last แบบ Instrumental ก็คือไม่มีเสียงนักร้องนะครับ แล้วก็ 5 จะเป็น Change My Future แบบไม่มีเสียงนักร้องเหมือนกัน แล้วก็6จะเป็น Trust Last แบบ OP เพลงเปิดนะครับ แบบ TV เขาเรียกว่าอะไร เป็น Instrumental เหมือนกันที่ไม่มีเสียงนักร้องนะครับข้างๆเป็นแบบนี้ ก็จะมี label ของ Trust Last มาให้ด้วยนะรอบกล่องนะครับเดี๋ยวมาดูของข้างในกล่องกันดีกว่าเนาะว่าเขาแพ็คมายังไงบ้างนะครับ แพ็คมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีกระดาษรองนะครับ แบบนี้ก็คือเหมือนกับเอามาต่อกันแบบนี้เนาะตัวกระดาษนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็โล่งๆแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีกระดาษอีกเอาไว้คั่นนะให้ความยาวมันเท่ากับกล่องของ DX นะครับแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็น list ของเพลงนะครับว่าเป็นเพลงอะไรบ้างนะอย่างที่พูดไป แต่ผมจะไม่แกะนะครับ เพราะผมยังไม่ได้แกะเลยผมก็ไม่อยากจะแกะผมอยากจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้แหละนะอันด้านข้างก็จะเป็นชื่อเพลงแล้วก็นักร้องนะครับ แล้วก็วงนะของค่าย Avex มาที่ไฮไลท์หลักของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว DX BEAT RAISE BUCKLE Theme Song Version นะครับ ก็จะบอกว่ามีเพลง Trust Last ของนักร้องแล้วก็วงนี้มาด้วยนะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการเล่นทั่วไปเนาะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ จะเป็นหน้า Geats แล้วก็ตัว Raise Buckle ที่ให้มาครับ ด้านข้างก็จะบอกว่าเป็น Set Content แล้วก็คู่มือนะครับ ด้านหลังจะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะว่าเล่นยังไงบ้าง ก็เหมือนกับตัว BEAT RAISE BUCKLE ทั่วไปเลยนะครับด้านล่างไม่มีอะไร ต่อไปจะเป็นตัวสินค้าหลักนะครับผมก็คือตัว Raise Buckle นั่นเอง ผมบอกเลยนะว่าตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากได้มากๆ ต้องได้มาครอบครองให้ได้เลย เพราะว่ามันสวยมากคือสีขาวดำแบบ มันดูสุขุมนุ่มลึกดีอะคุณผู้ชม แล้วเป็นครั้งแรกเลยไหมนะที่แบบไอตัวเพลงเนี่ยที่ให้มาในพวกของแถมจาก CD เนี่ยมันให้มาแบบเต็มเพลงอะคือมันเต็มเพลงเปิดนะคุณผู้ชมคือส่วนใหญ่มันจะแบบให้มาแค่ท่อนฮุกท่อนอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือให้มาครบทั้งเพลงแบบ TV size เลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือน BEAT RAISE BUCKLE ทั้งหมดเลยนะ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แปะว่าเป็นนักร้องนะครับ แล้วก็วงนะ มันเป็นแบบนี้ด้านบน ด้านข้าง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ มี QR code ให้ด้วยนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเป็นอิงมาจากโมเดลของ DX เนาะยังไม่ใช่Premium DX ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสียงเป็นยังไงบ้างมาดูเสียงกัน ก็เหมือนกับเสียง Scratch แผ่นของ Beat ทั่วไปนะครับกดครั้งหนึ่ง เหมือนกันเด๊ะเลย เหมือนกันเด๊ะเลยกับตัว DX Beat นะครับ ทั้ง 3 เสียงแรกเนี่ย ก็คือเดะเลยนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ครั้งที่ 4 เนี่ย ปกติถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นวนลูปกลับไปเสียงแรกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ ไม่นะครับ จะเป็นเพลงเปิดแล้วลองดู ผมขออนุญาตไม่ให้ฟังจนจบเพลงนะครับ ลิขสิทธิ์นะ แต่สคิปไปเป็นช่วงๆนะครับ คือตอนแรกที่มันออกมาแล้วผมรู้ว่ามันเป็นเพลงเต็มเนี่ย คือผมกะว่าแบบเอามาเหน็บกับ High Spec Belt แล้วก็กดเปิดเพลง แล้วแบบ feel เหมือน CSM อะไรเงี้ย เพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่Core ID ที่เป็นเสียงนักแสดงเนี่ยมันเพิ่งประกาศทำออกมาชุด1ชุด2เนาะ คือแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย CSM เพราะว่าเฮ้ยแต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ซื้อตัว Core ID นะครับ ตอนแรกผมก็จะช้อนนั่นแหละตามช้อน แต่ว่าพอเห็นว่ามันใส่กับ Raise Buckle อันอื่นไม่ได้ นอกจากตัวอันหลักปกติเนี่ยก็ bye bye นะครับ เพราะว่าดีไซน์มันเทอะทะอุบาทมาก <laughs> เดี๋ยวมาลองเล่นกับตัว DX เข็มขัด DESIRE DRIVER กันนะครับ ไป พวกเสียงแปลงร่างเนี่ยก็จะเหมือน beat ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเสียงทั้งหมดอยู่ใน DESIRE DRIVER เนาะทำให้ตาย อะไรทำนองนี้นะ ปิดไป เดี๋ยวลองมาเล่นกับ Boost Buckle ดูนะครับ
さあ、ここからがハイライトだ。
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวตัว DX BEAT RAISE BUCKLE Theme Song Version ที่มาพร้อมกับแผ่นเพลง Trust Last นะครับโอ้สวยมากทั้งตัวแผ่นทั้ง DX เนี่ยนะคือถ้าใครชอบเนี่ยซื้อไว้เถอะ <laughs> ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ากดมาเป็นแบบเอามากดเล่นเป็นแบบเครื่องเล่น MP3 เฉยๆก็ได้ <laughs> เอาติดตัวไว้อะไรกันฟัง Trust Last ลำโพงกับกระหึ่มช่ำๆนะคือดีไซน์มันก็สวยแล้วเพลงมันก็เพราะอ่ะมันกับการสะสมจริงๆนะคุณผู้ชมแบบมันคุ้มค่าสำหรับผม คุ้มค่าที่สุดแล้วกับ ตัวแผ่นที่แถมไอ้ของเล่นที่แถมแผ่นนะเพราะว่าได้เต็มเพลงเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าตัวนี้เนี่ยลูกเล่นมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยมันให้อะไรมาบ้างอะไรยังไงเนาะแล้วก็ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนนะครับอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้ที่ comment section ด้านล่างนะครับผมหรือว่าอยากดูของเล่นชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับถ้าว่างผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับคือมันมีหลายชิ้นมากที่ผมอยากรีวิวแต่ว่าขี้เกียจเพราะว่าลูกเล่นมันเยอะแล้วขี้เกียจตัดขี้เกียจอัดอย่างเงี้ยเวลามันก็ไม่ค่อยมีนะผมพยายามหาเวลามาทำคลิปอยู่ก็คืออะไรที่มันลูกเล่นง่ายๆก็จะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เนาะกดกระดิ่งด้วยเวลาเป็น คลิปใหม่มาก็จะได้มาเป็นเมนแรกกันนะครับแล้วถ้าใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับเพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้แกะตอนรีวิวนะผมแกะไม่นานและใน live stream ใน IG ผมนะครับถ้าใครอยากแบบเปิดประสบการณ์การแกะพร้อมๆกับผมว่าจะมีตำหนิอะไรไหมอย่างนี้ก็สามารถติดตามได้ใน IG นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม